ระดมทุกภาคส่วนของสังคมร่วมกันหาคำตอบ
สนับสนุนโดย สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย แหล่งส่งเสริมอาชีพคนไทย เพื่อความภูมิใจของชาติ โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด สี่ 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 หก ห้า
Thailand Soft Power ในช่วงเวลานี้นะคะพาคุณผู้ชมค่ะไปรู้จักกับทางด้านครัวซองพุงโตจากใจถึงบ้านเกิดนะคะซึ่งเขามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยนะคะโดยเจ้าของแบรนด์นะคะเป็นโค้ชเป็นเอกนัสรุนบูรณพาสนะคะผู้บริหารจากบริษัทชื่อดังใหญ่โตระดับประเทศนะคะเป็นโค้ชทางการตลาดเป็นนักขายระดับประเทศนะคุณผู้ชมวันนี้ผันตัวเองมาเป็นเจ้าของร้านครัวซองที่บ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสนะคะเพื่อทำงานและก็ได้ใช้ศักยภาพของตัวเองมาพัฒนาในบ้านเกิดของตัวเองค่ะเริ่มต้นนะคะโค้ชเป็นเอกเล่าให้ฟังว่าชอบกินครัวซองแล้วก็ต้องการให้พี่น้องในจังหวัดของตัวเองเนี่ยนะคะได้ทานครัวซองที่อร่อยและก็ราคาถูกนะคะเลยทำสูตรขึ้นมาใหม่ ทำให้แบบว่า ชาวบ้านเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะเอกลักษณ์ก็คือเนี่ยครัวซองตามภาพเลยค่ะแป้งจะหอมนุ่มเนยเนี่ยฉ่ำนะคะไส้แน่นๆค่ะหน้านี่ก็โย้มนะคะและที่สำคัญค่ะราคาถูกมากๆโดยเฉพาะนะคะเขาบอกว่าครัวซองที่ขายดีที่สุดก็คือครัวซองดูไบค่ะ และไม่พอนะคะนอกจากขายราคาถูกแล้ว กำไรบางส่วนยังแบ่งปันให้กับสังคมด้วยนะคะโค้ชเป็นเด็กบอกว่าได้มีการให้เด็กกำพร้าเนี่ยได้ทานครัวซองอร่อยอร่อยฟรีในงานเทศกาลต่างๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญต่างๆนะคะวันฮารีรายอวันออกอีดของทางอิสลามเนี่ยเขาแจกฟรีวันหนึ่งสี่ถึงห้าร้อยชิ้นเลยนะคะอันนี้เป็นการ คืนกำไรให้กับสังคมนะคะนี่เป็นของครอบครัวพี่น้องชาวสายบุรีนะคะมารับครัวซองด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสสินค้าเขาเป็นฮาลาลนะคะเป็นฮาลาลแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่า ทางด้านโค้ชเป็นเอกเนี่ยเขาเป็น อิสลามด้วยนะคะแล้วก็คิดสูตรเองนะทำครัวซองได้ในราคาสามชิ้นหนึ่งร้อยเก้าบาทส่งฟรีนะคะวันนี้ใครที่สนใจค่ะก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะผ่านทาง Facebook เป็นเอกครัวซองพุงโตหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลยนะคะโทรศัพท์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม หก ห้า หก หก เก้า หรือว่า ไลน์ แอดนะคะบังนัดนะคะสั่งกันได้เลยนะคะช่วยกันอุดหนุนนะคะสินค้าที่เป็นพลังแห่งซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ช่วยกันแบ่งปันความสุขให้กับทุกๆคนด้วยนะคะเขาบอกว่าเริ่มแจกกันไป สองสาม วันที่แล้วนะคะสำหรับ ในช่วงออกอีดเทศกาลฮารีรายอนี่นะคะก็คือโอ้โหพี่ๆเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์มาที่หน้าร้านกันเป็นแบบขบวนเลยนะคะเรียกว่านะคะให้มีความสุขทั้งผู้ให้แล้วก็มีความสุขทั้งผู้รับและที่สำคัญค่ะคนที่ได้กัดไปคำหนึ่งเนี่ยก็มีความสุขในรสชาติที่แสนจะอร่อยของครัวซองพุงโตนะคะสั่งซื้อกันมาได้เลยค่ะคุณผู้ชมหรือว่าจะสั่งไปออกงานจัดเลี้ยงจัดเป็นบุฟเฟ่จัดเป็น lunch box หรือว่าเป็นเป็น set box ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะช่วยกันอุดหนุนสินค้าของพี่น้องสามจังหวัดชายแดนใต้ส่งเสริมอาชีพส่งเสริมชุมชนนะคะที่สำคัญได้คืนกำไรให้กับสังคมอีกด้วยนะคะที่เป็นเอกนะคะครัวซองพุงโตจากใจถึงบ้านเกิดได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกการติดตามรับชมรายการของเรานะคะและก็พรุ่งนี้นะคะสามารถที่จะติดตามนะคะในเรื่องราวประเด็น ชายแดนได้ต่อนะคะจากทักฝากฝั่งของทางด้านอาจารย์อุ๋ยนะคะอดีตผู้สมัครพรรคประชาธิปัตย์นะคะจะมีมุมมองในเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศอย่างไรติดตามได้ในพรุ่งนี้และวันนี้นะคะของรางวัลวันนี้นะคะขอมอบให้เลยค่ะกับคุณพงศักดิ์เรืองรุ่งนะคะผู้ที่รับรางวัลนะคะเป็นวารุณีชาไทยฮาลาลสินค้าส่งออกนะคะมอบไปเลยค่ะให้กับคุณพงศักดิ์เรืองรุ่งที่ตอบคำถามร่วมสนุกผ่านทางรายการของเรานะคะหมดเวลาแล้วค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกการติดตามรับชมและพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะแปดโมงถึงแปดโมงห้าสิบห้าลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ